มาแมทคอปลั๊กนะครับ งานไม่ถนัดด้วยวันนี้เดี๋ยวก็รู้ ถ้าเบ็ดเยอะขนาดนี้ยังหลุดก็เลิกคุย <laughs> เบ็ดสามทางยังสองตัว <laughs> นะ ไม่ได้อย่าจมเร็วก่อน มาดูครั้งแรกกับแมทคอปลั๊กผมนะไม่รู้เป็นยังไงนะ ก็สวัสดีนะครับนะวันนี้ก็มาบ่อออสออสนับบ่อเล็กหน้าบ้านนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะแมทคอปลั๊กนะครั้งแรกนะ เราไม่เป็นด้วยดิปัญหา ใหญ่คือเราไม่เป็นด้วยดิ ครึ่งวัน งานพลาสติกนะครับ บ่ายก็จะเป็นฟรีสไตล์นะ เดี๋ยวมาตามผลงานกันดิ ช่วงนี้มือนิ่มด้วยดิ ตายแล้วช่วงนี้
มือนิ่ม
โอเค นะครับเตรียมอุปกรณ์เนาะ
สายหน้าสองเส้นนะระวังนะ เจอรี่เจอรี่ ของผมก็ตกข้างๆเมื่อกี้ ไม่ยืนยาก
อุ้ยโทษนะครับโทษใครไหมครับ
เผื่อลมเนี่ยเผื่อลม
เดี๋ยวลงรู้ไหมครับโทษนะครับโทษนะครับ
เผื่อลมลมไม่พัด เหมือนผมเลยเมื่อกี้
เล่นมาเลยเล่นมาเลย เล่นมาเลยเล่นมาเลย
กินเหยื่อหยุด
ไปขาขวาตัวระวัง
ขอตัวนะครับ
ของพี่นี่หว่า มันตกอ่ะ ลาก
ปล่อยเหยื่อลงเช็ค เบรกมันกัดเสย
นั่นแหละมันจะกัดมันเฉย
หมดแรงดีวะ
ๆเฮ้ย เฮ้ยโดดออก เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ขอบคุณครับ
เออ โดดเข้าแล้วก็ไล่ออก
ตัวแรกมาแล้ว ไม่ฟาวแล้ว
ทันครับ ใช่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยยืนเคาะอยู่ตั้งนาน อ๋อ ถ้าไม่ขาดก็โอเค
จะกอเก็บกัด ตายนะครับ กึกกักกึกกักข้ามแก้มนี่
โอ้ย จะมาโดน มันจะมาวิ่งโดนเบ็ดอะดิ เอาอีกมั้ย
โอ้ยเสือช่างกระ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 ช่าง โอ้ยแม่นจังเลยขอบคุณครับ
ผมพูดเลยเดี๋ยวไปปลากัดกับเขาบ้าง ไม่ใช่ กลับไปวันนี้ไปทำปลั๊กเควันนะ
ไม่เอาแล้ว นานๆมาสนุกทีไม่เอาแล้ว
อาการมันค้างใช่ไหมฮะ
อารมณ์มันค้างนะมาทำปลั๊กขายแล้วเลย
แค่กระดีลูกค้าก็ทักหาทุกวันไม่กล้าตอบเขาอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยวันหยุดไม่อยู่บ้านไม่ทำเหยื่อให้เขาเลยแต่ตกแต่ปลาอย่างเดียวเลยอยู่ไม่ได้อะ อยู่บ้านจะเป็นไข้เอา
เฮ้ยมันจะหลุดนะระวัง
น้าสายโหดน้าแกยกลอยเลย
ตบตูดอย่างเดียว นี่นะครับ เอ้าพี่พงษ์
โอ้
เหี้ยแล้ว งานช้างอีกแล้ว งานเล่นงานช้างตลอดเลย ครับนะไม่เป็นไร
ขึ้นยืนบนมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับนะขึ้นได้เลยเหยียบเลยครับ ครับเหยียบเลยเหยียบเลยนะ
เก้าอี้นั้นได้ดีกว่ามั้งเก้าอี้น่ะ
พอขาดแล้วปุ๊บลวนเลยอ่ะ
ดึงมาปลดคลิป
ตัดเอา
โดนยัง ไอเราก็จะให้มาสอนข้อปลั๊กซะหน่อย
สงสัยก็มากินอยู่ตรงนี้เอง
ข้างตะลิ่งฮะ
อ้าว
เฮ้ยกระชังกระชังกระชัง เรียบร้อย
เรียบร้อยเอ้ยยังไม่เข้าไม่เข้า
แรงดีมาก
ยังไม่เข้าเอาเหี้ยแม่งเกี่ยวอีก
โอ้ยขอบคุณครับ
ดีนะไม่หลุด
โอ้โหโดนนิดนิดเดียว ต้องเปลี่ยนสีหลอกปลาได้ไงวะ นะครับ
โทษนะครับพี่
ไม่ต้อง
เพื่อนวิทย์ไปไหนพี่เพื่อนวิทย์ไหม
โคตรเห่า
วิทย์ที่เซนที่วิทย์แยกน้อย
ไม่มีไอ้ดาว
เจอมันบ้างไหม
พี่เปิดเลยของผมมี10 คันแล้ว ขยี้ต้องขยี้ ต้องขยี้
เฮ้ย
อ๋อกินอย่างนี้
อะไรวะ
อ๋อชอบแบบนี้มาโถเอ้ยก็ไม่บอก
คือ
โอ้
เนี่ยเราใช้โอกาสเปลืองอีกแล้ว
นั่นไง คุ้นๆนะคำนี้
ในใจผมแช่งเลยเมื่อกี้บอกลุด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 
แหม คุ้นๆนะคำนี้นะ เอ้ยไปไหนมานะเบรกไม่ทันเลย
โอ้ยพี่พงษ์เกี่ยวน้ำนั้นลงไว้หน่อย
อันนี้โทษนะ
ทำไมอ่ะ
เก็บนะ สเปะสปะหมดแล้ว อุ้ยลงกินเลยเว้ย ตกใส่หัว เฮียเรียกเป็น อันนี้เลยอะ โฮยินวัน โอ้ยหลุดอีกแล้วอะไรครับท่าน
ตั้งเป้าไว้60 ตัวเนี่ยวันนี้
หืม
ได้3 ตัว ตั้งให้สูงไว้ก่อนนะ
อันนี้ถึงขั้นต้องอวนลากเลยนะ60เนี่ย โอ้ยสุด กำลังจะลุกเลย โอกาสอย่างนี้ไม่น่าพลาดนะเนี่ยโรยลงปังเนี่ย
น่าเต็มคอนะ
ใช่ถ้าอารมณ์นี้ไม่ค่อยพลาดนะ
ยังไงยกหยุด
ใช่ผมจะยกหยุดให้มันลงไปแล้วค่อย อันนี้ขึ้นมาใหม่ มันกินจังหวะตอนลงยกขึ้นเราก็ทิ้งสายไว้ให้มันลง
กินเลย
แล้วแต่1 2 3ก็ได้แล้วแต่ ต้องทิ้งให้มันลง
ของใครเนี่ย
ไปก๊อฟ
ถ้าจังหวะลงเนี่ยมันน่าพลาดเลย แต่มันก็กินระแวงจริงวันเนี้ย
อยู่ตรงนู้นนะตบสองที ตึงตึงยังไม่โดนเบ็ดไม่โดน ไอ้เปียกก็ไม่รู้
สลาย
โอ้สลายเฮีย
สลาย
โดนสลายเลย
สลายเยอะตรงเนี้ย
มันอยู่มันเกาะสลายอยู่
หลบอยู่หัวซุกสลายอยู่ ร้อน
อยู่เด้อยู่เซ่
นิ่งเลยอะ
อยู่ตรงสลาย
ขวาตัวนะ
แล้วก็ติดสลายแล้วด้วย
เอก
สองปลาอยู่กันพี่
ไปไหนแล้ว
อันนี้แผนกช้อนปลา อเล็ก
ไม่รู้งาน
มันต้นอย่างนี้ อย่างน้องอ่ะเหมาะสุดแล้วอย่างนี้เนี่ย
โอ้ไม่พี่วันแหมวันโดนก็โดนยับวันไม่โดนก็ไม่โดนกันเลย
นี่รู้จากงานบ้างน้ำตากปลาถ่ายรูปไปหน่อยดิ
ชอบแต่อนาคตน้องอยู่เรื่อย
ใครก็ได้ถ่ายรูปไปหน่อยดิ
มึงก็ขยี้จางไอ้หยองโอ้
แกล้งน้องชิบหาย
แล้วบอกว่าน้องรักน้องรักใช่ไหมเล็ก
หลอกน้องมาเชื่อชัด
น้องรักเนี่ย
มึงตัวดีเลยเพื่อน
น้องกูไม่ได้กินแล้วน่ะ มันรักผมตั้งแต่มันบอกผมจอง10 คันแล้วพี่
ตัวที่สองภาคบ่ายแล้วก็ดี กินสกไกลเลยตัวนี้ กินกระดีก็ทางเราละสิทีนี้
มาแม็กปักก็จะมาเอาอะไรเลยโอ้
สามกำนะเขียวไทเกอร์นะ เควันครับผม
ก็ดีกูหายหมดเลยว่าไปไหนวะ ก็ดีกูหายหมดเลยไปไหนวะไม่รู้
มัน ต้องสับลอยๆมาแถวเนี้ย
ไอ้เหี้ยก็ดีหายหมดเลย
คนมองอ่ะเวลาคนชอบมอง
หน้าไปไหนอ่ะ
หน้าเข้าวัง ไม่วังนโบพี่นโบเขา ลุงเขาบังคับไปน้องมันบอกจองเผื่อแล้วไงไม่ถามแล้วคำนะ
นะ จะพาไปเล่นน้ำ
น้องมันชอบแบบพาพี่ไปเจ็บไง พี่นาไปไหนโบ เปิดตามไปเปิดเช้าไม่เหลือสภาพ
ลงเรือลงเรือ
ที่ไหนอีกอะ
ลงเรือเรือไปลงเนี่ยลงเรือ
บ้านยายนี่
ว่าจะถามว่าวันนี้ที่บอกไอ้หมอเลยขึ้นไหม เขาไม่รู้เขาจะขายหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เป็นไรเพราะมีคนเขาจะซื้ออยู่ผมก็ไม่รู้ขายไม่เป็นไร เพราะว่าคนเดียวกันแหละ ไม่เขาจะกลับแล้ว ได้โอเคครับ ได้
อุ้ย
ขวาขวาขวายาว
ขวาตัวนะครับขวาไกลเลย
ขวาไกลนะ
ขวาไกลเลยนะครับ ช็อกเล็กด้วยช็อกเล็กด้วย
ยัดเข้าเลยเดี๋ยวจะวิ่งเข้ารหัสเดี๋ยวจะยุ่งยากไปเลย
ปลาอะไรนะ กระเพาะจากพงนี่แหละ น่าจะเป็นกระพงนะ ถ้าขึ้นฝั่งนะ ถ้าไม่ขึ้นฝั่งนี้จะเป็นอีกปลาอีกชนิดหนึ่ง โอ้ยระแวง
ปล่อยปลาตัวเล็กไม่ได้ปลาตัวใหญ่
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ผมปล่อยปลา 4-5 ขีดเลยได้ปลาตัวใหญ่กัดเยอะจัง มันเป็นจังใสนะ กี่ตัว10 กว่า มันไหม มันครึ่งเช้าครึ่งบ่าย นี่ยังกัดอยู่ตกก่อนนี่นะครับ
สายตัวนะครับสายตัวนะ สายตัวนะครับสายตัวนะ
นิกตักปลาแน่ ตายหัวอย่างเดียวเลยโอ้
ขอบคุณครับ อยู่ อุ้ยย้อนซ้ายนะครับซ้ายตัวนะครับ
เล็ก เล็กตักปลาเลยทำหน้าที่เลยโอ้ ปูพื้นปูพื้น ปูพื้นแม่งวันพลาดโดนยับ
จุ่มเลย จุ่มเลยจุ่มเลย
วันไม่พลาดไม่โดน ต้องพลาดถึงจะโดน
ครับ
โอ้
โหสับแล้ววิ่งย้อนวิ่งเหมือนไม่โดนเหมือนไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยน้ำปูไปไหนอะเนี่ย มาออกแดด
ตัดสักหน่อยนึงอ่ะตัดแบบนี้ หัว35หัว
15เหรอ โลกว่า
ปลาไซส์ดีปลาไซส์
แต่3 ทางเลย
ใส่
ไอ้ดิวซื้อถั่วมาแล้ว นั่งเล่นนี่อยู่บ้าน
ไปเลยไปเบิกทาง
เฝ้าร้านก็เมีย
ไปตามไป
วุ่นวาย
เมียมัน
อ๋อนี่ก็เหมือน จะอยู่ได้ไหมน่ะ
สยองสยองจำไว้สยอง
กินจริงเหรอวะ
นี่ประมาณนี้ได้ป่ะ
เล็กไป
แล้วมันจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
สัก 3.5 3 กรัมก็ได้นะ
เพื่อนรอบหน้าเล่นตะหยองกันดีกว่า
เออ
พักเดี๋ยวผมแฮวด้วยนี่ฮาเลยนะ
นี่แตกคู่เลยคันนี้
ตายคู่
เดี๋ยวโตคุยตอนเย็นๆก่อน
อ๋อพี่ตกก่อนนะ
เปล่าเดี๋ยวนั่นเลย
เนี่ยจริงๆ
ก็กออยู่นี่ก็เห็นว่ากออยู่เนี่ย ให้กูทำอะไรวะ
สายนะครับสายตัวนะครับสายตัวนะ สายตัวนะครับสายไกลเลย
สายยาวครับ
โอ้โห
กลับบ้านไปแล้วกลับบ้านไปแล้ว
ไปย่างรถเผ็ด ใช่ไหม
อุ้ยโทษทีครับ โทษทีครับโทษทีครับ
นี่เห็นกลับบ้านแล้ว โอ้โหกำลังจับทางได้เลยพี่แอม
เดี๋ยวคือแล้วกูแค่ลองดูเฉยเห็นมึงโถ ได้ตัวเดียวข่มที่หายเลย
นะ เอ้ย
ใช่
กินสีนี้นะเนี่ย เดี๋ยว
เปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน
เข้ามายอมมอบเลย
กอปากกันเลย
จำไว้นะอย่าพลาดนะ เจอกันรอบหน้าจะหยอง แล้ว ผมเจอผมแน่
แขนฝังหุ่นแล้วเนี่ย
รอบนั้นบ่อนู้นไม่เห็นคุณเล่นผมอย่างนี้เลย หยองจำไว้พี่ อะไรพี่ เมนูอะไรกัน สุดแล้ว รถแทงหลังนี่จะใช้ปืนมาเลย
กลับก่อน โทษนะครับขอปลาหน่อย
กี่ตัววันนี้
11
เนี่ยดู แล้วเก็บไว้ทำตาม ดูแล้วเก็บไว้ทำตามด้วย แต่ฝั่งเนี้ยตัวเล็กเจอฝั่งนู้นนะแม่งมีตัวบิ๊กนั่นเนี่ย
โอ้12กับปนิน1 2 3 4
1
สองคนนี้ ถ่ายรูปไหม ถ่ายพี่หน่อยก็ได้ ถ่ายส่งให้พี่หน่อย
ปูแบบ ปูไปใส่ ปูไปใส่ ปูเนี่ยปากคุยกับผมคุยอะไร
อ่ะไปไหนแล้ว
ไอ้สัตว์ข้างลูกเดียวที่ตอนนี้กิน